สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโครงการสหายสร้างถังนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปรับชมขั้นตอนการทำโครงการของพวกเรากันค่ะ ไปชมกันเลย
วัตถุประสงค์ของโครงการนี้ ข้อ 1 เพื่อศึกษาสาเหตุที่มาของขยะในโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศิลปากร 2. เพื่อศึกษาปริมาณขยะในโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศิลปากร 3. เพื่อลดปริมาณขยะในโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศิลปากร ขั้นตอนการจัดเตรียมถังขยะและการสำรวจ ตอนนี้นะคะพวกเราได้มาจัดวางถังขยะทั้งหมด 4 ใบ ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ติดตามผลการจัดตั้งถังขยะ
ครับวันนี้มาสำรวจนะครับถังขยะที่วางไว้ในบริเวณโรงเรียนสาธิตนะครับ ก็คือจะสัมภาษณ์น้องๆทั้งสองคนนะครับ ก็คือ น้องๆครับ ไอจำนวนขยะแถว
ค่ะนี้
แถวนี้ก็คือก่อนที่จะวางถังขยะนี้เยอะขึ้นไหมครับ
ก็มีบ้างค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็ค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ แล้วหลังจากที่มีถังขยะเนี่ย รู้สึกว่าขยะมันลดลงไหม
ก็ลดลงค่ะ ลดลงเยอะเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เรามาสำรวจพื้นที่นะคะ ที่เราวางถังขยะ แล้วก็เราก็จะมาสอบถามกับน้องๆที่โรงเรียนสาธิตกันค่ะ ก็ ถ้าตอนแรกก่อนที่มาวางถังขยะบริเวณนี้มันมีขยะล้นไหมแล้วก็แบบพวกถังขยะไม่พอหรือเปล่าอะคะ
มีครับมีเยอะเลยครับ
แล้วปกติเรามาใช้ที่นี่เราก็จะเห็นแบบขยะเยอะเลย เยอะแบบก็มีบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้ว
หลังจากที่พวกพี่วางถังขยะรู้สึกว่าขยะลดลงบ้างไหมคะ
หลัง
ลดลงบ้างครับ
แล้วถ้ารู้สึกเรารู้สึกพึงพอใจกับโครงงานนี้ไหมแล้วก็คิดว่าโครงงานนี้เป็นประโยชน์มากน้อย เพียงใดอะค่ะ
ก็เป็นประโยชน์ที่ดีนะครับเพราะว่าขยะมันจะได้ไม่ล้นด้วย ก็ประมาณนี้
ลงพื้นที่ติดตามผลโครงการ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็หลังจากที่เพื่อนมาสำรวจไปแล้วรอบนึงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเวลา 4:26 แล้วก็มาสำรวจอีกหนึ่งรอบนะคะ จากการที่เราตั้งถังขยะไว้ก็คือเราตั้งไว้ที่หน้าห้องน้ำหญิงนะคะ ดูจากปริมาณขยะก็คือพบว่ามีคนมาทิ้งแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ เนื่องจากว่าเป็นเวลาที่คนเลิกเรียนพอดี แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาเลิกเรียนของเด็กด้วย
สวัสดีครับวันนี้ว่าพวกเราจะมาสำรวจนะครับ ไอโครงงานถังขยะของพวกเรานะครับจริงๆก็จะมาสอบถามน้องๆนะครับว่าน้องๆครับบริเวณแถวนี้นี่คือปกติขยะเยอะไหมครับ
ก็เยอะนะคะ ส่วนใหญ่ขยะจะอยู่ไม่ค่อยเป็นที่เท่าไหร่เพราะถังขยะเราไม่ค่อยมีกัน
อื แล้วพอหลังจากที่พวกพี่วางถังขยะไปแล้วนี่คือเป็นปริมาณขยะมีลดลงบ้างไหมครับ
ลดลงนะคะไม่ค่อยมีขยะเกลื่อนกลาดแล้วค่ะก็สามารถมานั่งได้
แล้วความพึงพอใจที่รู้สึกว่า เต็มห้าน้องจะให้เท่าไหร่ครับ
ให้5เลยค่ะถือว่า มีประโยชน์มาก
ขอบคุณครับ
แบบประเมินผลกิจกรรมจากกูเกิลฟอร์ม